สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแบ่งกัน มาแบ่งปันกันประจำเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่องุ่นก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่หายไปเมื่อวานนะคะ วันนี้มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ เลขเด็ดเลขดังไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด นะคะ เช่นเคยนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการตัดสินใจทุกครั้งด้วยนะคะ โดยในวันนี้นะคะในตารางของเราก็จะมี เจ็ด สาม ห้า สี่ หก สอง และศูนย์ค่ะ ชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ สอง หก อ้าว ขออภัยค่ะ เบิ้ลหก สอง หก และสี่ค่ะ โดยกำลังวันเสาร์วันนี้นะคะ เก้า แปด สี่ และเจ็ดค่ะ ชุดสองตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี สี่ สอง สี่ ห้า สี่ สอง สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สี่ ศูนย์ สอง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ และเจ็ด หกค่ะ สี่ สอง หก ห้า และเจ็ด หกค่ะ โดยชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี เจ็ดหกสี่ สองหกห้า ห้าเจ็ดหก สามเจ็ดสี่ ศูนย์สี่สอง และห้าศูนย์สองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี กันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตารางเดียวนะคะทุกคน วันนี้เราจะใช้เป็นตารางเดียวนะคะ วันนี้ในตารางของเราก็จะมี ศูนย์ สาม ห้า สี่ เจ็ด หก โดยชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้ สี่ หก และ เจ็ด ค่ะ กำลังวันเช่นกันนะคะ เก้า แปด สี่ และ เจ็ด ค่ะ ชุด สองตัวในวันนี้นะคะ ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า และ สาม ศูนย์ ค่ะ และชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ สามศูนย์สี่ หกเจ็ดห้า หกห้าเจ็ดนะคะ หกห้าเจ็ด สามห้าสี่ ศูนย์หกห้า หกสี่เจ็ด และ เจ็ดสามศูนย์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่องุ่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ